มาค่ะ นี่วิธีดูว่าอะโวคาโดสามารถทานได้หรือยังนะคะ ตอนแรกเราต้องกดนะคะ เอามือเนี่ยบีบบีบบีบไปให้ทั่วลูกเลย ถ้ามันนิ่มทั้งลูกเนี่ยแสดงว่ากินได้นะคะ แต่ถ้าแข็งเนี่ยโอ้โหกินไม่ได้เลยขมมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ดีด้วย ต่อมาเราก็ทำการผ่านะคะ ผ่าครึ่ง โดยใช้มีดเนี่ยนะคะ ผ่าครึ่งลูกเลยนะคะ อ่ะ ผ่าเข้าไปค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราผ่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะออกมาแบบนี้เลย ถ้ามันสุกกินได้นะ นี่เห็นไหม เมล็ดมันจะเทาะออกมานะคะ นี่คือสวยงามมากอ่ะ คือแบบกินได้แล้วค่ะ กินได้แล้วนะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะ โอ้ยน่ากิน แต่กินได้ไหม มาลองดูกันเนอะ และที่แนะนำนะคะ วิธีการกินที่ถูกต้องควรเลาะเปลือกนะคะ ไม่ตักเนาะ เพราะว่าถ้าเราเลาะเปลือกออกมาแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคน ไอตัวสีเขียวนี่แหละค่ะ ที่มันคือสารแคโรทีนอยด์เนี่ยที่เราจะได้ไป แต่ถ้าเราตักอะตัวนี้อะเราอาจจะพลาดตัวนี้ไปเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ แต่ว่าอันนี้น่าจะ อ่า สุกไปนิดนึง มันก็เลยติดเปลือกไปแล้วนะคะ นี่ แกะออกมาเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหม สวยงามมาก เห็นไหมคะ นี่ไอตัวสีเขียวๆนี้แหละ เขาเรียกว่าแคโรทีนอยด์ ซึ่งเป็นอาหารต้านมะเร็งป้องปกป้องเซลล์จากแสง และก็ลดการเกิดมะเร็งตับได้ด้วยนะคะ โอ้ ตัวนี้คือแบบเลิศเลิศเลยนะคะ ที่เราไม่ควรพลาดนะคะ แต่ว่าที่สำคัญคือในอะโวคาโดเนี่ยมันก็มีไขมันแบบดีเยอะมากแล้ว สารอาหารที่ดีคือเยอะมากๆแล้วนะคะ อ่ะ มาค่ะ และที่เหลือติดอันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เราเอาไปแบบมาร์กหน้าได้แบบดีงามมากเลยนะคะ ไอตัวมาร์กหน้า เอ้ยขอบอกว่ามันดีงามมาก เพราะตัววิตามินอีเนี่ยมันซึมเข้าสู่หน้าแบบได้ดีมากๆเลย นี่นะคะ เอ้ย ยกตัวอย่างให้ถ้าสมมุติว่าเราไม่เลาะเปลือกเนี่ย เราตักขึ้นมาใช่ไหม เราตักมากินเนี่ย สิ่งที่ได้ก็คือเราจะได้เนื้อแต่ตัวเขียวๆเนี่ย โอ้โห เราแทบจะไม่ได้มาเลยเห็นไหมคะ ไอตัวสีเขียวสีเขียวๆก็คือสารแคโรทีนอยด์เนี่ย เราแทบจะไม่ได้มาเลยนะ แบบเสียดายมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ แน่เห็นไหมคะ เราแกะเปลือกออกมาอย่างเงี้ย มันจะดีงามมากกว่านะคะ อ่า ไอตัวนี้เราก็เอาไปมาร์กหน้าต่อ นี่คือแบบสิ่งที่เอ้ยแบบ love มากก็คือมันเอาไปมาร์กหน้าแล้วก็ทาผิวได้ หรือเอาไปหมักผมได้เลย เพราะว่าวิตามินอีที่อยู่ในอะโวคาโดเนี่ย อย่าลืมนะว่ามันซึมเข้าสู่ผิวหนังเราได้ง่ายและดีมากๆนะคะ ซึมเข้าสู่เส้นผมได้ดีมากๆเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เรามากินกันเลยนะคะ นี่เราได้เรียบร้อยแล้ว หลายคนอาจจะแบบ เฮ้ย ฉันกินอะโวคาโดไม่ได้จริงๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่เนื้อมัน มันจะเป็นแบบเหลืองๆเขียวๆแบบนี้นะคะ หลายคนก็เคยคงเคยกินอะโวคาโดแล้วนะคะ เอ้ยเชื่อว่า ครั้งแรกนะคะ อาจจะแบบ แหวะเลยใช่ไหมคะเออครั้งแรกเนี่ยดิฉันแหวะเลยนะคะ แบบกินไม่ได้ เพราะว่าแบบ ดูหน้าสิคะ เพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่มันและไม่มีรสชาติอื่นใดเลย มันมันอย่างเดียวนะคะ มันมันอย่างเดียวไม่มีความหวาน ไม่ ไม่มีความอร่อยเลย เอาจริงๆนะคะ ในครั้งแรก เอ้ยก็เลยนะคะ สรรหาว่าเราจะทำยังไงให้มันกินง่ายขึ้น เพราะมันเป็นผลไม้ที่วิเศษมากอะ มีวิตามินดีที่เยอะมากนะคะ เอ้ยก็เลยแบบลองมาเยอะมากจนที่สุดนะคะ มาเน็ตเด็ดกับสูตรนี้เลยนะคะ ก็คือ เจ้านะคะ เจ้าเกลือกับมะนาว เห็นไหมคะ คืออะเว้ยอยากกินไม่ได้เลยตอนแรกเอาจริงๆนะคะ เราก็ ไม่รู้จะทำไงแล้ว แต่ก็อยากกินนี่ก็เลยแบบได้สูตรนี้เลย ก็คือบีบมะนาวลงไปแบบนี้เลยนะคะ มันจะรสชาติมันออกเปรี้ยวๆอ่ะ มันกินง่ายขึ้นมากกว่าเดิมร้อยเท่าเลยนะคะ นี่นะคะ บีบไป และก็โรยเกลือไปนิดนึง เพื่อเพิ่มความเค็มๆกรุบๆนะคะ แต่ว่าขอบอกว่าอย่าโรยเยอะนะคะ ไม่งั้นนะคะ คุณอาจจะได้โรคไตนะคะ เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ นิดเดียวพอนะคะ เห็นเป็นแบบนิดๆนะคะ อ่า โอเคค่ะ เห็นไหมคะ ได้แล้วนะคะ มากินกัน มากินดูว่ารสชาติมันจะกินได้ไหมนะคะ เอ้ยบอกเลยว่ามันกินง่ายขึ้นกว่าเดิมร้อยเท่าเลยนะคะ เพราะมันจะมีรสชาติแบบเปรี้ยวๆ มันๆ เค็มๆ แบบ พอดีเลยนะคะ อ่า ลองไปกินดูกันนะคะทุกคน ทุกคนจะได้กินอะโวคาโดได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ เออ ได้กินแบบ ได้สิ่งที่ดีๆเข้าสู่ร่างกายได้แบบง่ายขึ้นน่ะมากๆเลยนะคะ ลองไปทำดูกันนะคะทุกคน เฮ้ย อะโวคาโดที่สวยงามที่ดี <laughs> ดิฉันกำลังทำอะไรอยู่นะคะ อ่า หลายคนก็รู้นะคะว่าเจ้าอะโวคาโดเนี่ย มันคือไขมันดีมากๆเลยนะคะ ที่แบบจะพลาดไม่ได้เลยในการกินนะคะ เอ้ยก็เลยแบบอยากแนะนำคนที่เป็นไขมันในเลือดสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ควรจะกินอะโวคาโดจริงๆ เพราะว่าเจ้าพวกแบบเหมือนไตรกลีเซอไรด์พวกไขมัน เลวทั้งหลายเนี่ย มันจะลดได้ด้วยการเอาไขมันดีเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งในอะโวคาโดเนี่ยไขมันดีคือเยอะมากนะคะ นี่กินเข้าไปอีกทีหนึ่งค่ะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ อร่อยค่ะ อร่อยกินได้เลย ลองเอาไปกินดูกันนะคะ เออ เอ้ยอะ อยากให้ทุกคนอะได้กินจริงๆ เพราะมันดีเนาะ อ่า สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอฝากกดติดตาม ช่องของเอ้ยด้วยนะคะ รับรองว่าคุณจะไม่ได้พลาดเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนมากนะคะ